สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวปราสาทศีขรภูมิกันนะคะ ค่าเข้าชมเพียงแค่ท่านละ 10 บาท ปราสาทศีขรภูมิ หรือชื่อเดิมเรียกว่าปราสาทระแงง ตั้งอยู่ข้างวัดปราสาท ตำบลระแงง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สร้างเมื่อพุทธศตวรรษที่ 17 เป็นปรางค์ก่ออิฐห้าองค์ ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน ก่ออิฐไม่สอปูน ภาพพระศิวะนาฏราช 10 กรที่มีความงดงาม การร่ายรำของพระศิวะตามความเชื่อนั้น พระศิวะจะร่ายรำตามจังหวะต่างๆ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมอย่างไม่ขาดสาย มีต้นโพธิ์ขนาดใหญ่และสนามหญ้าสีเขียวงดงาม มีสระน้ำทั้งสองข้างของปราสาท เป็นอีกมุมหนึ่งที่ดิฉันชอบมากๆเลยค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถมาถ่ายมุมนี้ เพราะจะเห็นเงาของปราสาทสะท้อนในน้ำ ดิฉันดีใจมากที่เกิดเป็นคนศีขรภูมิ ขอบคุณที่รับชมนะคะ